ครับพี่น้องโอ้โหผมนี่นะ กะว่าจะไม่พูดแล้ววันนี้ต้องพูดคิดไปคิดมาเชิญชวนพี่น้องไปดูดีกว่า เพราะมันน่าสนใจมาก ผมไปที่ซีคอนสแควร์ ซีคอนเดี๋ยวนี้เขาเปิดเป็นศูนย์ศิลปะใหญ่ ก็มีไอ้ลูกศิษย์ผมไอ้แฟนพันธุ์แท้ไอ้หมูเนี่ยมันไปจัดนิทรรศการภาษาศิลป์มีอาจารย์ปัญญาวิจิตรสารแม่ คู่ซีผมแสดงรูปนั่นนะแล้วก็มี ไอ้อาจารย์เจงไอ้ธงชัยศรีสุขประเสริฐนะก็สุดยอดฝีมือ และมีอีกหลากหลายใน ในนั้นนะไม่อยากบอก เอาต้นต้นหัวหัวมันแล้วจากนั้นไปดูมันจะหมดแล้ววันที่สิบหกผมไปดูเมื่อวานนี้ แบบ แหม มันน่าดูมันน่าเรียนรู้มันน่าศึกษามันน่าเข้าไปชมความงามของความหลากหลายจริงๆในงานนี้ และ เติมไปอีกว่าหลังจากดูภาษาศิลป์นี้เสร็จเรียบร้อยศิลปะนี้เสร็จยังมีอีกหลายห้องที่มีงานศิลปะพิเศษ ศิลปะของคนรุ่นใหม่ศิลปะของ คนที่เราไม่เคยรู้จักแต่ว่ามีฝีมือ มากมายหลายห้องที่โอ้โหไปดูที่ซีคอนสแควร์อย่าลืมนะภาษาศิลป์เนี่ยจะหมดสิบหกกุมภาพันธ์นี้นะไปดูแล้วไปดูอย่างอื่นด้วยมากมายที่นั่นซีคอนสแควร์น่าสนใจนะไปดูงานศิลปะใหม่ๆแปลกๆที่นั่นไปดูครับเชิญชวนไปดูรีบๆไปผมไปดูมาแล้ว สุดยอดจริง